สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะไปแกล้งคนในบลูฮาเวนกันนะคะ ว่าเราเป็นคนจนนะคะทุกคน มาดูกันว่าใครจะรับเลี้ยงเราบ้าง ไปดูกันเลย โอเคค่ะ อย่างแรกก็มีรถมาขายของเลยแต่เราจะแกล้งไม่มีเงินนะคะโห สนุกเลยเหรอ ขอเล่นด้วยดิ เล่นด้วยดิ ขอไปค่ะ อย่างแรกที่เราต้องแบบทำให้เหมือนมากที่สุดคือตัวเล็กๆ หรือตัวใหญ่ก็ได้ อ่ะ ไม่ใช่ ก็คือแต่งตัวเป็นขอทาน พูดผิดเมื่อกี้ พูดผิด เดี๋ยวเราจะแต่งตัวเป็นคนตัวเล็กนะ หน้าสวยๆนะ นี่นะคะ เพราะว่ามันเหมือนแบบแต่งหน้าเบาๆอะ แต่งหน้าเบาๆหรือไม่แต่งหน้าก็ได้นะ คนจนอะ นี่ค่ะ ผมที่เราจะเอา แล้วเราก็ไปปรับสีตัวกันนะ เอาสีขาวนะทุกคน และต่อไปเราขาดไม่ได้เลยก็คือชุดนั่นเอง เฮ้ย มันมีชุดแบบนี้แล้วเหรอ ไม่รู้อะ ไปกัน แต่งชุดจนจน เอ้า โอเค เดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่คนแบบชอบมาทำอะไรแถวนี้นะ ก็เราก็คิดว่าน่าจะอยู่ตรงนี้ละมั้ง โอเค แล้วเราก็จะมาหาไอเทมได้เลย ที่เราจะวางในวันนี้นะ เราจะวางเต็นท์ เต็นท์อันนี้ดีกว่า เอาบ้านอันนี้ไม่ใช่เต็นท์ แล้วเราจะวางอันนี้ และอย่างต่อไปค่ะ เราอะจะเอาอันนี้นะ มาดูก่อนแบบนี้ เดี๋ยวไป โอเค แล้วก็ทำเสร็จแล้วนะ นี่คือบ้านเรา เราจะมาวางเฟอร์นิเจอร์อีกนิดเดียว แบบนิดเดียวเลย เอ๊ะ สมิธไปอยู่ข้างบนน่ะ เฮ้ย ดูไลท์ โอเค เริ่มเลย ลบ ลบ แล้วเราก็จะมาวาง อันไหนดีนะ นี่เราจะวางแบบนี้ เหลือข้าว อันเดียว มันแค่แอปเปิล2ลูก โอเค โอ้ย ตกใจหมดเลย คนนี้ไม่มีหรอก มีอะไรอ่ะ โอเค พี่เขาใจดีมาก เดี๋ยวเราไปซื้อบ้านกัน เค เอาแล้วปล่อยไว้ทำไมอ่ะ พี่เขาขายพวกขนมนะ เอาหนูอยู่นี่หนูอยู่นี่ ทำไมเหมือนว่าเราเดินอยู่อะ พี่ตกตกตก ตกกะ โอเคไป เขาเป็นคนไทยหรือเปล่า ฮอทดอก อันนี้คือบ้านของพี่เขาแล้วจำหน้าพี่เขาได้ เรารู้เลย แล้วเราก็ ไปเลือกชุดในบ้านว่าจะเอาชุดอะไรดี เปิดบ้านแล้ว ไปเปลี่ยนในห้องน้ำดีกว่า อาบน้ำก่อน ขออาบน้ำ เยี่ยมเลย แล้วเราก็จะมาเปลี่ยนผ้าสวยๆนะทุกคน เปลี่ยนผ้าเด็กเลยก็ได้ เท่าไหร่ ไม่เอาจุกนมได้ไหม ถ้าจุกนมนี่คือ แบบ มันอยู่นะ โซอี้ เธอทำเหรอโซอี้ โซอี้ทำแน่ ดับไฟได้ไหม นอนแล้ว โอ้ย นี่เหมือนมาพี่เขาจะมานอนด้วย เราจะมาแอบกินขนมกันทุกคน พี่เขายังไม่รู้เลย ไม่เอา ไม่ให้พี่เขาดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวพี่เขารู้นะ เล่นในแพดด้วย เล่นในแพดด้วย อุ้ย พี่เขาเห็นชัดเลย พี่เขาเห็นชัดเลย ไหนลองโทรศัพท์ดูสิ โทรศัพท์ เอ้า พี่เขาออกแล้ว ทำไมพี่เขาออกอะโซอี้ เธอฉันจองบ้านหลังนี้นะ เราแต่งเป็นรูมิก็ได้ เอา เดี๋ยว เราจะไปแต่งเป็นรูมิกัน แต่งเสร็จแล้วนะ รูมิ รูมิอะไรตัวเล็กแบบนี้ เอ๊ะ โอเค แต่งรูมิเสร็จแล้ว นี่ บ๊ายบาย 8 นาทีพอ